เดี๋ยวขอชี้แจงประเด็นนี้ก่อน มันกินดีหมีมาจากไหน ผมยังไม่เคยเห็นพระมีพลังอย่างนี้มาก่อน คือเบียร์เนี่ยเขาพูดได้อย่างคล่องคล่องว่องไว แล้วก็มีพลังในการพูด จนกระทั่งว่าหลวงพ่อสมภพก็เข้าใจว่าเอ๊ะไปกินดีหมีมาจากไหน ที่เราเคยได้ยินกันมาว่ากินดีหมีแล้วก็จะมีแรงกำลังมหาศาลขึ้นมา ตอนที่เบียร์เขาออกจากรายการโหนกระแส แล้วก็ไปต่อในรายการคนดังนั่งเคลียร์ในท็อปนิวพอดีว่าหลวงพ่อสมภพผมได้ไปฟังนะ ในตอนนั้นเขาก็พูดถึงว่าทำไมอาจารย์เบียร์เนี่ยจึงมีพลังในการพูดในการแสดงมากมายถึงเพียงนี้ เบียร์เขาก็เฉลยว่าถ้าอาจารย์ได้ด่าเนี่ยพลังเรี่ยวแรงกำลังเกิดขึ้นมามหาศาลพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าได้ด่าแล้วเนี่ยพลังก็พุ่งปรี๊ดขึ้นไปเลย พุ่งสูงขึ้นไปเลย และก็ยังล้อเลียนมาในคลิปนั้นด้วยนะ หลังจากที่ออกไปจากรายการโหนกระแสแล้ว ในความหมายก็คือว่าเบียร์น่ะเขาเสพติดการด่าไปซะแล้ว ถ้าเขาได้ด่าเรี่ยวแรงกำลังของเขาก็จะเกิดขึ้นมาอย่างมหาศาล เรียกว่าเต็ม steam กันแล้วล่ะถ้าได้ด่านะ ทีนี้ที่เบียร์คนตื่นธรรมเขาเล่าให้หลวงพ่อสมทบฟังอย่างนี้เนี่ยขอพูดสักนิดหนึ่งนะว่าเดิมทีน่ะเบียร์เขาเป็นหมอดูมาก่อน เขาก็ทำคอนเทนต์ในทางด้านหมอดูของเขานั่นแหละ แต่ทีนี้ว่าการทำอาชีพหมอดูของเขาก็น่าจะไปไม่รอด สุดท้ายก็ใช้ความรู้ที่เรียนจบมาจากนิเทศศาสตร์ม.กรุงเทพ มาทำคอนเทนต์ใหม่ในทางธรรมะ แล้วก็พูดธรรมะ ทีแรกที่เขาพูดธรรมะแบบนุ่มๆนิ่มๆเขาก็พูดเองว่ามีคนชมเพียงแค่ 60-70 คน แต่พอมีคำถามยียวนเข้ามาสักหน่อยแล้วเขาก็ด่ากลับไปเนี่ยกลายเป็นว่ายอดวิวของคนชมก็พุ่งขึ้นมาเป็น 2-3 หมื่น นับแต่นั้นเขาก็อาศัยการพูดแบบด่านี่แหละทำคอนเทนต์พูดแสดงออกไป ก็ทำให้มีคนเนี่ยติดตามเขามาก แล้วก็ทบต้นขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็น 5-6 หมื่นประมาณนั้น ถามว่าการที่เราผ่านการเรียนวิชาใดวิชาหนึ่งมา แม้ว่าวิชานั้น จะไม่ค่อยโอเคสำหรับเราในภายหลังก็ตาม แต่เราผู้ผ่านเรียนวิชานั้นมา เมื่อมาได้ดีในอีกทางหนึ่งแล้วควรแก่การที่จะไปตำหนิวิชานั้นหรือไม่ ถ้าดูตัวอย่างก็คือพระบรมบริษัทที่เสด็จเข้าไปเรียนฌานสมาบัติกับอาราบท รามบุตรและอุทกดาบสอารามโคต จนกระทั่งสิ้นสุดวิชาความรู้ของ ท่านสองดาบสนี้และท่านสองดาบสนี้ ก็เชื้อเชิญให้พระโพธิสัตว์อยู่ต่อเพื่อ สอนอันเตวาสิกดาบสที่อยู่ในสำนัก พระโพธิสัตว์ก็ทำการปฏิเสธแล้วก็ ดำริแต่เพียงว่า ฌานสมาบัติของดาบสทั้งสองนี้ยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ คือดับกิเลสตัณหาอุปาทานได้ไม่อย่างเด็ดขาด ก็จึงเสด็จออกมาจากสำนักของดาบสทั้งสองนั้นไปแต่โดยดี โดยไม่ได้หันกลับมาตำหนิติเตียน อาราราบทการามโคตอุรกะดาบสอารามบุตรแต่อย่างไรเลย อันนี้เป็นคนดีไหมสำหรับพระโพธิสัตว์ของเรา ถ้าเป็นคนดีแล้วจะต้องเป็นแบบนี้ จะเรียนวิชาใดละมาก็ตามวิชานั้นจะมีคุณหรือไม่มีคุณอะไรก็ตาม เมื่อออกมาจากวิชานั้นแล้วก็มาได้ดีในอีกทางหนึ่ง คนดีจริงเขาก็ไม่หันกลับไปติดเตียน วิชานั้น แต่กลายเป็นว่า เบียร์คนตื่นธรรมโยมเบียร์ของหลวงพ่อสมทบเนี่ย ก็กลับไปตำหนิเตียนหมอดูอย่างนั้นอย่างนี้ ไปพูดถึงเรื่องของเดรัจฉานวิชาอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ จะให้ผมเข้าใจว่าเป็นคนดีได้หรือเปล่า เป็นสัตบุรุษได้หรือเปล่า ทีนี้ฟังต่อไป
คือเรายังไม่บอกว่าผิดถูกกันนะ คือพูดเรื่องความตั้งใจของเขาเนี่ยเขาได้ฮะ ความ
โอ้ยหลวงพ่อ คือยังไม่พูดถึงเรื่องความผิดถูก แต่ความตั้งใจของเขาได้นะ หลวงพ่อพูดได้ขนาดนี้เชียวเหรอ ผิดถูกก็ไม่เป็นไร จะย่ำยีทำวินัยพูดผิดพูดถูกต่อไปบิดเบือนอะไรอย่างไรก็ได้ขอให้มีเจตนาดีเท่านั้น เจตนาที่การเผยแผ่พระธรรมดีเท่านั้นก็ถือว่าผ่านใช้ได้ หลวงพ่อพูดอย่างนี้ได้อย่างไรเนี่ย ขอพูดถึงหลวงพ่อสมทบสักหน่อยนะใน ภูมิหลังของท่าน ที่จริงแล้ว ท่านน่าจะออกคลิปเผยแผ่ธรรมเนี่ยหลังอาตมาภาพอยู่หลายปีเพราะอาตมาก็13 ปีที่แล้ว และแม้แต่การเข้าไปสอนเป็นวิปัสสนาจารย์อยู่ที่ยุพธิกสมาคมแห่งประเทศไทย เพชรเกษมบางแค01นั้น ก็น่าจะหลังอาตมาอยู่หลายปี อาตมานั้นมาสอน ที่ยุพธิกสมาคมแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2545 และก็ 2546 ก็เปิดคอร์สสอนอยู่ที่ ยุพุทธ01เพชรเกษมบางแคโดยอาจารย์วรินทร์มาสกุลอุปนายกคนที่1ได้เปิดคอร์สถวายให้แก่อาตมา สอนเป็นครั้งแรกในปี 2545 นั้นก็ไปสอน นิสิตจุฬา พอ 2546 2547 ก็สอนอยู่ที่ยุพธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ยุพุทธ01เพชรเกษมบางแค พอปี 2548 2549 เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ก็สอนกรรมฐานสติปัฏฐานภาวนาอยู่ที่ยุพุทธ02ปทุมธานี เรียกว่าศูนย์วิปัสสนาเฉลิมพระเกียรติยุพุทธ02ปทุมธานี ได้เห็นหลวงพ่อสมทบนะมาสอนกรรมฐานน่าจะหลังอาตมาประมาณ สัก 3-4 ปีน่าจะได้นะ ท่านมาสอน ในนามของสายพระป่า ในภาพที่อาตมาเห็นท่านสอนอยู่นั้น เป็นสายพระป่าท่านก็นำแท็บเล็ตมาตั้งอยู่ข้างหน้า แล้วก็สอนแสดงไปถึงเรื่องของอริยมรรคมีองค์8ในคราวหนึ่งที่ยุพุทธจัดงานใหญ่นิมนต์พระ ที่มาช่วยสอนกรรมฐานอยู่ที่ยุพุทธไปประชุมรวมกันอยู่ที่ยุพุทธ01เพชรเกษมบางแค หลวงพ่อสมทบตอนนั้น ก็ได้มาเจออาตมา แล้วก็คงจะรู้ว่านี่คือพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์ ที่ในช่วงเวลานั้นอาตมาภาพก็มีชื่อเสียงขึ้นมาแล้ว เป็นที่รู้จักกันในแวดวงของผู้ปฏิบัติ และการเขียนหนังสือก็ดีการเขียนบทความก็ดีแต่งกลอนกวีก็ดี ก็มีมาก่อนหน้านั้น เรียกว่า มีผลงานทางด้านงานเขียนหนังสือนี้ออกมาหลายเล่ม อาตมาภาพยังจำ ภาพของหลวงพ่อสมทบปรกโม ที่มาเจออาตมาเป็นครั้งแรกได้ หน้าตาของท่านบ่งบอกถึงความ ยำเกรง หวาดนิดๆอ๋อนี่คือพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์หรอกเหรอ ก็คงจะทราบชื่อเสียงของอาตมาในช่วงเวลานั้นว่าเป็นอย่างไร เขาบอกนะในช่วงเวลานั้นที่อาตมาไปสอนกรรมฐานอยู่ที่ยุพุทธ01และ02ใหม่ๆนั่นน่ะ ญาติโยมเดินตามหลังอาตมาไม่ได้นะจะร้อนทันทีเลยเพราะอะไร เพราะว่าอาตมาฮอตมาก อันนี้ก็เป็นมุกที่เราให้ญาติโยม ศิษย์กรรมฐานได้ฟังอยู่เป็นบางครั้ง และหลวงพ่อสมทบเมื่อมา พูดมาแสดงธรรมเผยแผ่พระศาสนา ในช่วงแรกๆแล้วก็ในเวลาที่ผ่านมา หลวงพ่อสมทบก็เหมือนกับเบียร์นี่แหละ ก็คือทำข้อมูลมาไม่ค่อยดี ทำการบ้านมาไม่ค่อยดี เรื่องนี้อยู่ในพระสูตรตรงนี้ก็กลับเอาไปพูดในที่โน้นพระสูตรตรงโน้น เรื่องโน้น อยู่ในพระสูตรตรงโน้นก็กลับเอามาพูดอยู่ในพระสูตร ตรงนี้ประมาณว่าจับแพะชนแกะมั่วไปหมด พอไปพูดถึงเรื่องของพระเจ้าปุกุสาติที่จะมาแสดงเมื่อวันก่อนเดินสู่โพธิธรรม เรื่องของการซ้อน พระอบหีบ หลวงพ่อสมทบก็จำไม่ได้เลย จนกระทั่งว่าอาตมาเห็นความผิดพลาดของท่านอย่างเนี้ย ก็จึง ท้วงติงไปทางด้าน ศิษย์ที่ติดตามท่านไปเผยแผ่ศาสนา ว่าหลวงพ่อสมทบ เรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ย ฝากบอกท่านด้วยว่าทำข้อมูลมาให้ดีให้มันตรงตามที่ปรากฏอยู่ใน คัมภีร์พระไตรปิฎก ให้มันตรงเรื่องตรงข้อความให้ดี อันนี้คืออาตมาได้ท้วงติงตั้งแต่ช่วงต้นๆที่หลวงพ่อสมทบปรคโมมาเผยแผ่พระศาสนาทำคลิปออกมาแล้ว ตอนหลังนี้อาตมาก็แทบจะไม่ได้ฟังท่านเลยเพราะว่าเห็นว่าท่านข้อมูลไม่ตรงนั่นเองเอาคล้ายกับเบียร์ ที่ฟังแล้วมันก็ เราผู้รู้ความข้อมูลจริงอยู่เนี่ยมันก็จะมีปัญหาดังนั้นก็ไม่ฟังซะเลยดีกว่า ทีนี้ถ้าพูดได้ถึงขนาดนี้ว่าถูกผิดก็ไม่เป็นไรมันก็เหมือนกับเบียร์นั่นแหละ มีเจตนาดีเท่านั้นก็ใช้ได้ อย่าลืมนะหลวงพ่อ มีการต้องอาบัติอยู่ข้อหนึ่ง คือต้องอาบัติโดยที่ไม่รู้นะ ไม่รู้ก็เป็นอาบัติได้ก็ต้องอาบัติมีโทษความผิดได้ มีนักกฎหมายเข้ามาให้ฟังว่า ภายในบ้านของคุณ มี ยาเสพติดอยู่ภายในนั้น คุณจะปฏิเสธว่า ยาเสพติดนี้เป็นความผิดของกฎหมายไม่ได้ เพราะมันไปอยู่ในบ้านของคุณเรียบร้อยแล้ว ในประเทศใดสังคมใดก็ตามเขาก็มีกฎหมายในประเทศนั้น แม้ว่าเราจะไม่รู้กฎหมายของเขาไปกระทำ ถ้าผิดก็คือผิด ไม่มีข้อยกเว้น ทีนี้มาถึงเรื่องของธรรมวินัยแล้วก็ยิ่งสำคัญเลย คือเราจะต้องทำข้อมูลให้ดี กำหนดจดจำให้ดีทำการบ้านให้ดีเช็คข้อมูลให้ดี ก่อนที่จะไปพูดไปแสดง พอหลวงพ่อสมทบพูดมาซะอย่างนี้แล้วเนี่ยอาตมาก็เลยคิดว่าอ๋อก็ใช่แล้วสิ แสดงว่า เบียร์กับหลวงพ่อสมทบ หลวงพ่อสมทบกับเบียร์ ก็มีศีล เสมอกันมีสมาธิเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน ก็เลยพอๆกันไปด้วยกันได้นั่นไง มายกย่องสรรเสริญเขาใหญ่เลย เดี๋ยวนี้มาฟังในประเด็นต่อไป
ตั้งใจความเอาจริงของเขาเนี่ยเขาได้ แต่ผมมามองพวกเราเนี่ยพวกเรามีความรู้ แต่ใจเราไม่ถึงสังเกตดูดิ พวกเราด้านความรู้เนี่ยผมว่าไม่แพ้กันหรอก เราสามารถไปค้นคว้าไปอ่านไปศึกษาได้นะ แต่พวกเราขาด ความใจถึง ไม่กล้าทุ่มเทอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถเต็มศักยภาพ ไม่รู้อะไรไปกักในความรู้สึกเราอยู่ก็ไม่รู้ ไม่กล้า ไอ้ตรงนี้ต่างหาก เราไม่กล้าจริงๆครับ ผมเห็นบางคนนะ พระบางองค์ผมไปพูดเนี่ยลุกขึ้นมาไลฟ์พอมีคนดู 6-7 คนอยู่แค่ 4-5 วันนะ ลงไปนอนหมดแรง เขามาบอกว่าไม่มีคนดูพระอาจารย์เลย มันเป็นแบบนี้ ผมก็นั่งนึกว่าเออจริงด้วยเว้ย ไอ้เจ้านี้มัน ผมก็ถามนะเขาบอกเขาฝึกพูดนะครับ ฝึกพูดอ่านพระไตรปิฎกอ่านคำสอนแล้วก็มาพูดคนเดียวพูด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 อยู่นั่นแหละ จนช่ำชองจนชำนาญแล้วก็มาพูดมาพูด ลองผิดลองถูกมาอย่างนี้ครับ เวลากลุ่มโยมเหล่านี้มาหาผม ผมก็จะ ตรงไหนเป็นประเด็นผมก็จะบอก เหมือนอย่างโยมเบียร์ผมก็บอกไปเข้าไปกราบ พระ นะครับ องค์ไหนที่เป็นประเด็นนั้น ยอมไปกราบและขอคำแนะนำ ถ้าท่านชี้มาถูกต้องรับเลย แต่ถ้าท่านชี้มามันยังไม่ลงใจมันยังไม่ถูกต้องก็ฟังไว้ มันไม่มีอะไรเสียหายเรามีแต่ได้ก็ได้เขาก็ไปนะทีเนี้ย เชื่อไหมพอประกาศจะไปพระบางองค์บอกห้ามมาหาเขา แต่มีข้อแม้ว่าถ้าจะมา ต้องมาขอขึ้นกรรมฐานกับเขา แล้วก็นั่งกรรมฐานกับเขา7 วัน 15 วันมาถึงครู มาเอามาไหว้ครูเนี่ย เขาก็ตอบกลับเลยเขาไม่ว่าง ทำไมเราแข็งขนาดนั้น
นี่แหละคือประเด็นละ คือประเด็นละ พระบางรูป เขาจะไปขอเข้าพบ ก็ห้ามไม่ให้เขาเข้าพบ ต้องไปเข้าคอร์สกับเขา7 วัน 15 วัน ต้องไปขึ้นครูกับเขาก่อน หลวงพ่อระบุได้ครับ คือพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์นี่เอง หลวงพ่อไม่ถามผมสักหน่อยหรือว่า ผมมีเหตุผลอะไร จึงตั้งเงื่อนไขเอาไว้อย่างนั้น ไม่ได้หมายความว่าผมห้ามไม่ให้เขาเข้ามาพบ เป็นการพบกันครึ่งทางมากกว่า คือถ้าเขาอยากจะเข้ามาพบผมกราบไหว้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริง เขาก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจแสดงความตั้งใจที่เป็นกุศลของเขาก่อน นั่นหมายความว่าต้องไปเข้าคอร์สวิปัสสนาอยู่ที่พุทธ 02 ปทุมธานี เหตุผลส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกัน ผมทำเพื่อความสบายใจของญาติโยมทางผม เมื่อญาติโยมทางผมรู้ว่าเบียร์จะเข้ามากราบผมเนี่ย เขาก็ไม่สบายใจมีความกังวลใจ โยมแจ้เจดาก็ถึงกับพูดว่า ถ้าเบียร์จะมาเข้าพบพระอาจารย์เมื่อไหร่ โทรบอกโยมแจ้ก่อนนะ ผมก็ทำเพื่อความสบายใจของญาติโยมทางผม และรู้ไหมว่าญาติโยมทางผมเนี่ยเขามองเกมออก เขาไม่ได้ฟังเบียร์คนตื่นธรรมเลย เหมือนที่หลวงพ่อฟัง นี่คือเหตุผลหนึ่ง แต่เหตุผลที่สำคัญก็คือว่า ผมกลัวว่าถ้าเขาเข้ามากราบเยี่ยมผม แล้วถวายปัจจัยเป็นแสนเหมือนที่ถวายให้แก่หลวงพ่อสมทบปรกโมนี่แหละ ผมจะไม่รับก็ไม่ดี รับก็ไม่ดี ดูตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือว่า ก่อนหน้านั้นพระมหาสมบูรณ์ ฉันทโกเจ้าอาวาสวัดเขาสนามชัย ก็มักจะยกหนังสือพุทธวจนะ จากวัดนาป่าพงของท่านคลิกโสธิบโร และเอ่ยนามว่าอุบาสกคนหนึ่ง ได้พูดอย่างนั้นอย่างนี้ และท่านก็ชี้แจงแสดงไปตามข้ออรรถข้อธรรมที่ท่านเรียนมา กล่าวแก้ถึงการที่เบียร์คนตื่นธรรมคืออุบาสกคนนั้นได้พูดเอาไว้นะ แต่พอหลังจากที่พระมหาสมบูรณ์ฉันทโกออกรายการโหนกระแส ร่วมกันกับพระมหาวัฒนาปัญญาทีโป เบียร์คนตื่นธรรมและแพรรี่ แล้วก็มีพระอีกรูปหนึ่งชื่อสันติ เขาก็แสดงความ นอบน้อมต่อพระมหาสมบูรณ์ ต่อพระมหาวัฒนา แล้วก็บอกว่าพระนักสอนรูปนี้กราบได้อย่างสนิทใจ จะนับเวลาไปกราบท่านอยู่ และต่อมาพระมหาสมบูรณ์ ก็ได้นิมนต์จากเบียร์คนตื่นธรรม มาที่สถานที่จัดงานของเขาคือหมอเสง แล้วก็ถวายปัจจัยไป 100,000 บาท โดยโอนเข้าไปสู่วัด หลังจากนั้นเป็นต้นมา พระมหาสมบูรณ์ฉันทโกที่เคยชี้แจง แสดงอะไรบางอย่างที่เป็นข้อผิดพลาด อย่างเช่นเรื่องของ การด่าคนไม่ผิดศีล ข้อที่ 4 ก็เงียบกริบเลย ไม่มาชี้แจงแสดง อะไรเลยที่เกี่ยวกับเบียร์เป็นข้อผิดพลาดของเขา หรือแม้แต่เรื่องของการุญยฆาต พระอรหันต์ฆ่าตัวตาย พระมหาสมบูรณ์ก็เงียบไปในช่วงเวลาหนึ่ง มาพูดในตอนหลังก็ไม่ตรงเรื่องที่เบียร์พูดผิดบิดเบือนเอาไว้ พระมหาวัฒนาเขาก็พูดทิ้งท้ายไว้ว่าจะไปกราบท่านสักวันหนึ่ง พอเขาบอกว่าจะไปกราบท่าน ในวันใดวันหนึ่งเนี่ย เห็นหรือไม่ว่าแม้แต่ มหาวัฒนา ปัญญาทีโปปท9ที่เคยดราม่าถึงกับต่อว่าเขา ว่าต้องบาตร18 ประการ ก็ไม่พูดถึงเบียร์อีกละ มีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นอย่างที่ว่าก็ไม่พูดถึงอีกละ ประมาณว่าสงบปากสงบคำไป ด้วยเหตุที่ว่าเขาจะมากราบเรา เราจะไปว่าเขาได้อย่างไร นี่คือความสำคัญเลย คือ ถ้าผมอนุญาตให้เขามากราบ เยี่ยมง่ายๆเนี่ย ถ้าเขาถวายปัจจัยผมไม่รับก็เสีย รับก็เสีย แม้จะบอกให้โอนเข้าไปสู่วัชนะสงครามผมก็เสียอยู่ดี คือหมายถึงว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ผมจะพูดอะไรถึงเบียร์ไม่ได้อีกละ เพราะเขามากราบเราถึงที่มาถวายปัจจัยให้แก่เรา แม้ว่าเราบอกให้โอนเข้าไปที่วัชนะสงครามก็ตามเนี่ย ผมจะพูดถึงเขา ในข้อผิดพลาดทางธรรมวินัยไม่ได้อีกเลยนับแต่นั้นนะ ก็เช่นเดียวกันกับหลวงพ่อสมทบ ปรกโมนี่แหละ เขาไปกราบเยี่ยมถึงที่ นิมนต์มาที่หมอเสง ถวายปัจจัยอยู่ถึง 100,000 บาท เรียกว่ารับทรัพย์กลับเข้าไปแล้วอย่างนั้นนะ ทีนี้ หลวงพ่อสมทบ ก็ต้องเป็นไปดังที่ว่านี้ ก็คือจะต้องกล่าวสรรเสริญเยินยอยกย่องเขาโดยถ่ายเดียวจะกล่าวไปเป็นอื่นไม่ได้เลย แม้ว่าเขาจะพูดผิดพูดถูกออกไปจากธรรมวินัย หนักสักเพียงไร ก็ไม่ถือเป็นประมาณ ถือความตั้งใจถือความใจถือของเขาเป็นประมาณมากกว่า อันนี้คือความเลิศเล่อทางด้านความคิดของหลวงพ่อสมทบปรกโมมากเลยทีเดียว